ดึบๆมาเด้ ดึบๆมาเด้ เดี๋ยวดิ อาจ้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 า จ้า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  พลทหารตะปะแทดครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อาจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้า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  ดึบๆมาพลทหาร พลทหารไม่ดึบๆมาล่ะ ฮะพลทหารเอาเปรียบอ่ะฮะ สวัสดีรอบสองครับ นี่จ้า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  จ้าจ้า จ้า จ้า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  น่าฟินมาก ไหนดูดิ อือหือหินปูนเต็มปากเลย มาท่านนะ ไปพลทหารรับแท้ เราไป ทำการฝึก ภาคสนามกันดีกว่า อึ๊บอาย อาจารย์จ้า อาจารย์จ้า อาจารย์จ้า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  อาจารย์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  อ่ะเดินมา เร็วเดินมาพลทหารตะปะแถ๊ดพลทหารตะปะแถ๊ดข้างหน้ามีอะไร เดินมาเร็ว เดี๋ยวเร็วจะให้เกาจะให้เกาต้องมีรางวัลก่อนลองเดินมาก่อนเร็ว เดินมาเร็วพลทหารตะปะแถ๊ดอ่าพลทหารเร็วเดินมาเร็ว พลทหารเดินมาอึ๊บข้างหน้ามีอะไร เร็วเร็ว พลทหาร เดินมา เร็ว เร็วดิเร็ว อาจารย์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  พลทหารกลับมาทางนี้ เดินมาเร็ว พลทหาร พลทหารตะปะแถ๊ด พลทหารตะปะแถ๊ดมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็วจี เร็วจี อาจารย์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 มานี่เร็ว มานี่เร็วพลทหารตะปะแถ๊ด โอ้ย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 มาเร็ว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  เอารางวัลไปรางวัลไปเอารางวัลไปเอารางวัลไปเอารางวัลไป เอารางวัลไปเอารางวัลไป ฝึกหนักตัวดำหมดเลยตะปะแถ๊ด ฮะ ตะปะแถ๊ดเร็วๆมา เร็วตะปะแถ๊ดเร็ว มาเร็วๆ มาเร็วๆข้างหน้ามีอะไรเฮ้ยมาทางนี้ดิ มาทางนี้เร็วๆอายะ อายะ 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 อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อ่าโดนยิงตายปัง โดนตายปังชัก เออชักเออชักชักโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปัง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  ปัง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  เอ้ยปัง ตายตายตายโอ้ยทุรนทุรายโอ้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 ย มาเร็วฝืนแล้วฝืนแล้วเร็วเร็วมาเร็ว เร็วเร็วฝืนแล้วเร็วเร็วมาเร็ว เร็วจี้เร็วจี้มานี่เร็วจี้อ่ะอ่ะ ไม่โดนระเบิดแล้ว อ่ะโอ้ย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 โดนระเบิดชักชัก เอ้ยอ่ะรางวัลไปรางวัลไปอ่ะ อ่ารางวัลรางวัลรางวัล เออน่ารักไหม พลทหารตาประแทดครับ แทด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 เนี่ย แทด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 เนี่ยแทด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  เวลามันวิ่งมันชอบบิดตูดดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอะ พลทหารมาเร็ว พลทหารมาเร็ว เร็วเร็วจี้เร็ว เร็วพลทหารมาเร็ว พลทหารมาทางนี้ เร็วจี้ เร็ว มาเร็ว หัวฐาน กลับมาทางนี้ เร็ว หัวฐานมาทางนี้ลูก หัวทหารตะประแทดมาทางนี้โอ้ยปัง ปัง ปัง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  ลบลบลบ อาจารย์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 เอารางวัลไปรางวัล น่าฟินน่าฟินน่าฟิน ฮะ ชื่อได้แต่ได้มาแล้วมันชอบวิ่งแล้วบิดตูดมันจ้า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 เนี่ยนะอาจารย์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 เนี่ยนะอาจารย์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 เนี่ย อืมอืม โอ้ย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 เกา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  ผอมครับผอมลงเยอะครับ เป็นพยาธิ เป็นพยาธิด้วยแท้อะ พลทหารตะประชัดมาแล้ว เมื่อวานไม่ได้เล่นตะประชัดเลยเมื่อวานไม่ได้เล่นตะประชัดเลยเนี่ย พลทหารตะประชัด เรายิงปัง ปัง แอะตายแล้ว พลทหารตะประชัดตายแล้วนะครับ จ้าเออ เออ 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 อาจ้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 า อือหือ หินปูนอ่ะ ไม่ได้ขูดให้เลยเนี่ย อืมมันชอบดิ้น ครั้งที่แล้วก็ขูดให้มันไปทิ้งแล้วหินปูนเนี่ย คราบหินปูนจะทำให้ปากหมาเหม็นนะครับ อย่าว่าแต่หมาเลยคนก็เหม็น มาเร็ว มาเร็วข้างหน้ามีอะไรทหารตะประชัดเร็วมานี่ เออเออ เออ โอ้ยชักโอ้ยชัก โอ้ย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  มา เร็วจีเร็วเร็วมา เร็วมาพ่อดิเร็วทางนี้ เร็วดิ ไม่ซ้ำใครในโลกครับ เร็วจีมาเร็ว มาเร็วโอ้ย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 พลทหารตามประเทศโอ้ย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 หมอบลงเร็วเดี๋ยวระเบิดมาระเบิดมาแล้ว ครับมันต้อง มันต้องไปขูดหินปูนครับดูดิหินดูดิเห็นไหมผมขูดให้มันไปทิ้งแล้ว ตอนนี้เยอะอีกแล้วเนี่ย ผมขูดเองไงเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไปคลินิกหรอก <laughs> อ๋อเหรอครับ <laughs> ยังไม่ปลดประจำการครับพลทหารตาประทัด <laughs> ผมใช้เหล็กสแตนเลสครับเหลาให้แหลมแหลมเลยแล้วก็จิ้มจิ้มให้มันแตกแตกแล้วก็แคะออกแคะออกแคะออก ใช่ครับมันจะกินข้าวได้เยอะขึ้นตอนนี้มันผอมครับเนี่ย ผอมลงเยอะเลยก่อนอ้วนตุ๊ลุก ผมไม่อยู่มันผอมลงเลย ครับผมว่ามีหลายเสียงอย่างเงี้ยแหละ แต่ที่ขาดเสียงไม่ได้เลยก็เสียงแม่แม่เนี่ย ฮะ ไหนไหนขอรูปหัวใจให้ เอฟ ซี ใจไอตาประทัดหน่อย ตาประทัดโดนยิงทำไง โดนยิงทำไง สวัสดีค่ะ <laughs> เก้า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  อ๋อปล่อยมันอยู่งั้นก่อนมันนอนลมเย็นสบายมันอ่ะ มันไม่กินข้าว <laughs> ดูสิเนี่ยแมงวันตอมแผลด้วยเนี่ย ไม่เล่นครับไม่เล่นครับใจแอนมันกัด มันใจแอนมันไม่เล่นกับหมาตัวอื่น เกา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 ดูหน้าฟินมากเลยว้าย โอ้ยไอไอไอโอ้ยไอไอไอนางสารโอ้ย ไปป่ะ ไปอยู่คอนหวันกับพ่อป่ะฮะ ฮะตาประทัด สองหมื่นห้านะเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ตัวเนี้ยสองหมื่นห้าเลยนะเนี่ย อืมตาประทัดดึบๆมา โอ้ยโอ้ยฟิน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 มากมายโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาอยู่คอนหวานก็ต้องไปขูดหินปูนออก อืม โอ้ยจะทนอะไรนักหนาเนี่ยแผลเนี่ยเจ็บเนี่ย กว่าจะหายสองวันนู่น <laughs> ขี้ใจน้อยอ่ะ สิงโตแอน โอ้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 พลทหารตะปะแทดพลทหารตะปะแทดเนี่ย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  <coughs> นักรบยังมีบาดแผลโอ้ เมื่อกี้ มี จะมาส่งไปรษณีย์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุรนทุรายโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าอ่า ทุรนทุรายเอาว่ารางวัลไปรางวัลไป <laughs> โอ้ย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  โอ้ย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 ทุรนทุรายโอ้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 ยตาประทัดทุรนทุรายโอ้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 ย โดนระเบิดตายตั้ม โดนระเบิดตายไง โดนระเบิดตายไงตั้มเออเออ ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยเนี่ยว่าจะไปหาดูรถไถหน่อยเนี่ย ดึงหูมัน ดึงหูมัน นะ โอ้ โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับ <laughs>